ได้รับคำท้า Ice Bucket Challenge มาจากพี่อิงนะคะ ตอนแรกที่เห็นโครงเห็นโครงการนี้ใหม่ๆอ่ะ แล้วก็ เห็นจากพวกดาราผู้ชายแซ่บๆ ถามว่าผู้หญิงทำไหมทำ แต่เราก็ไม่ได้ไปดูไง คือบางคนก็แบบเสื้อกล้ามสีขาว บางคนก็ topless อย่างเงี้ย โอ้ย เฮ้ยแม่งเย็นไปอ่ะ ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงตัวเอง เอาน้ำแข็งออกได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นขอท้าต่อก่อน เพราะว่าถ้าน้ำเย็นโดนตัวแล้วน่าจะไม่เหลือสภาพแล้วแหละ ขอท้า พี่ไก่อัจฉริยาค่ะ ขอท้าพี่ปุ้ยและพี่ป๊อก ซึ่งแต่งงานกันก็เหมือนคนเดียวกันเนาะ ก็เป็นหนึ่งเนาะ แต่พี่ต้องทำทั้งคู่นะ แล้วก็อีกคนนึง ใครดีอ่ะ พี่ปิงก็ไม่ยอมให้ท้า เปิ้ล เปิ้ล วี สาม นะ ไปแล้วนะ ปกติน้ำธรรมดาไม่ยอมให้โดนตัวเลยอะ